สวัสดีตอนเย็นย่ำ ตะวันใกล้อัสดงนะคะ ว่าไง ว่าไง ยายหนูดี เอลิลี่ เล่นกันดีๆนะลูกนะ กลายเป็น buddy กันแล้วตอนนี้ ลิลลี่มาแทนลักกี้ ลิลลี่น้อย มามีจะทำงานนะนี่ทำงานลูกเออถ่ายคลิปก่อนมันตะวันจะรับขอบฟ้าแล้วเนี่ย อ่ะโอเคโอเคโอเค good girl หนูดี good girl โอเคนะคะ ก่อนที่จะสิ้นแสงสุดท้ายนะ จริงๆ ตั้งใจจะทำคอนเทนต์ ครับขุดปลวกมาทำจุลินทรีย์จาวปลวกนะ แต่ว่าเอานี่ก่อนแล้วกัน เอ๊ะอันนี้เขาเป็น เขาเป็นพลูด่างไม่ใช่เหรอทำไมเป็นพลูฉีกล่ะ คุณผู้ชมดูสินี่คืออะไรเนี่ย จำได้ว่าตอนปลูกนี่ปลูกเป็นพลูด่างนะ พลูด่างธรรมดาธรรมดานี่เองค่ะไม่ใช่พลูด่างยักษ์นะอันนี้คุณผู้ชม ที่เขา โพสต์ขายกันใน อินเทอร์เน็ต พลูด่างยักษ์น่ะ มันก็เป็นพลูด่างน้อยๆธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ สาบานได้เลยนะ <laughs> เพราะว่าปลูกปลูกเองกับมือแต่พอเขาได้ขึ้นต้นไม้เนี่ยคุณดูความอลังการของเขาอันนี้เป็นรากนะคะนี่ รากอากาศที่แบบว่าอย่างถึงดินหรือยังเนี่ยถึงดินไปเรียบร้อย
Okay.
เหมือนพลูด่างในป่าดงดิบเลยนะ
อันนี้เป็นพลูด่างน้อยๆเนี่ยค่ะใบน้อยๆธรรมดานี่แหละนะพอได้ขึ้นต้นไม้ได้กลายเป็น กาฝากของต้นไม้เนี่ยเขาก็จะมีความใหญ่โตมโหฬารขึ้นเนี่ยคุณดู คุณดูกิ่งก้านของเขา แล้วก็ใบเนี่ย <laughs> เทียบกับฝ่ามือ
ผักใบน้อยๆเนี่ยอันนี้มีความแห้งกรอบเพราะว่าอะไรผิดที่ผิดทางนะคะ ปลูกหน้าฝนนะตอนนั้นก็แบบโอ้โหสวยเขียว อลังการงานสร้างนะเดินผ่านไปผ่านมาก็ว่าจะมาทำคอนเทนต์นะ เจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนผ่านไป พอมาถึงหน้าแล้งเนี่ยก็กลายเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เขาไม่ไหวนะไม้เลื้อยพวกอะไรมาไว้ทางทิศตะวันตกเนี่ยเขาสู้แดดช่วงบ่ายๆไม่ไหวนะต้องพรางแสงในขณะอยู่ใต้ต้นไม้ต้นมะม่วงใหญ่นะเนี่ย ก็ยังไม่ไหวเลยแต่แสงจะสาดมาทางนี้ทางนี้เข้ามาเต็มๆเลย ช่วงตั้งแต่เที่ยงเที่ยงเป็นต้นไปนะคะ เราก็เลยว่าจะมาตัดแล้วก็ย้ายไปอยู่ต้นมะม่วงต้นนั้นหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะให้เขาอยู่ถูกที่ถูกทางนะคะเขาจะได้แบบว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะ
Okay.
ดูสิอันนี้ ยังไงเนี่ย เกาะเกี่ยวแน่นหนา นี่รากอากาศที่ adapt ตัวเองเนี่ย เพื่อความอยู่รอดเนี่ยอย่างลงไปในพื้นดินเพื่อดูดเนี่ยสารอาหาร นะคะแร่ธาตุต่างๆจากดิน ขึ้นมาหล่อเลี้ยงลำต้นเขา เออเราก็เลยแบบว่าจะตัดแล้วนะ
ตัดแล้วนะคะ น้องพลู
เราจะตัดอันนี้น่ะคือเวลาขยายพันธุ์ก็ขยายเหมือนพลูด่างทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมี ตุ่มรากอยู่ตามข้อใบเนี่ยนะคะนี่คือตุ่มรากนะถ้าเราไปล่อรากในน้ำเขาก็จะมีรากออกมา
Okay.
สามารถที่จะไปขยายพันธุ์ต่อได้
ตอนที่เราสั่งซื้อพลูด่างยักษ์นะจำได้ซื้อมาก็จะตัดให้เป็นท่อนนี้แหละตัดมาเป็นท่อนเป็นท่อนเราสั่งกี่ท่อนก็ตามจำนวน
โอเคเดี๋ยวขอตัดก่อนนะคะ
Okay.
อ่ะแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมืดค่ำเย็นย่ำซะก่อน อ้าวเธอ เนี่ย ไม่รู้เขาเป็นหมาแถวนี้หรือว่าเป็นหมาวัดนะมาขอข้าวกินได้เกือบอาทิตย์ละ เช้ามาเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาให้พี่ให้แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวเล่นน้ำมาเหรอเธอร้อนเหรอหมาก็ร้อนเนาะอยู่ยากอย่าว่าแต่คนเลย
เดี๋ยวข้าวให้นะ
Okay.
เอาส่วนที่มีเนี่ยมีรากตามข้อเนี่ยไปล่อรากในน้ำก่อนนะแล้วค่อยชำลงดินโอเคโอเคหนูดีโอเครักรักลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสนอหน้ามีปิดคลิปก่อน Get away แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคโอเคโอเคเออหนูดี good girl ลูกหนูดี good girl อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวจะไปขยายพันธุ์เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตเนาะแล้วก็ ย้ายไปไว้มะม่วงต้นโน้นนะทางทิศตะวันออกนะคะโดนแสงอ่อนๆช่วงเช้าๆนะจะมีร่มมะม่วงบังเป็นกาฝาก ต้นมะม่วงต้นโน้น น่าจะดีกว่าต้นนี้ซึ่งโดนแสงเต็มๆช่วงบ่ายเนาะ
Okay.
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ตาลตาลอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะมุงกี้แฟมิลี่ขอบคุณทุกการติดตามวันนี้ลาแล้ว บ๊ายบาย
Okay.
ไปลูกไปไปดีไปดีไปลูกไป น้องห้าน้องสี่ น้องหนึ่งตึงโป๊ะน้องสามโอเคโอเคโอเค